นั่งรถไฟแล้วดูดีมากเลยอะ
เออ
ด้วยราคา300กว่าบาท
สองคนนะค่ารถไฟถูกมากอ่ะ นี่เราอยู่กับคุณยาย โอ้ย
อุ้ย
ขึ้นข้างบนแล้วนะขอโทษนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องนั่งอย่างนี้ประมาณ6 ชั่วโมง
ไปแล้วนะ Ashgabat บ๊ายบายจะได้เจอกันอีกไหมเนี่ยชีวิตนี้ นี่ไงสถานที่ราชการ ฉันถ่ายได้แล้ว
เดี๋ยวเธอ
นี่ไงนี่ไง เป็นกำแพงขาวปิดเห็นไหม พอถัดมาเนี่ยเป็นบ้านคนจริงที่อยู่กันจริง
นั่นคือสนามบินเขา รูปนกบิน หอบังคับการบินเขานั้นน่ะ
ยังต้องเป็นสีขาวเนาะ
เออแล้วก็ดูดีไซน์สิ
เหมือนหัวคนใส่หมวกแล้วก็ยืนยิ้มปีศาจ